ปรากฏการณ์เทศกาลวันสำคัญที่ประชาชนแห่เข้าวัดจำนวนมากในประเทศไทย จะเห็นได้ว่ามีภาพพิธีกรรมต่างๆที่ตั้งอยู่ในวัดวาอาราม หนึ่งในนั้นคือการนอนในโลงศพจริง เช่นในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ที่ผ่านมา ที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีประชาชนเดินทางเข้ามารอคิว เข้าพิธีนอนโลงเป็นโลงตาย เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงกันตั้งแต่ช่วงเช้า สำหรับวัดสว่างอารมณ์มีพระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธี ลงโลงเป็นโลงตายพร้อมสวดบังสกุลให้ ประชาชนหลากหลายอาชีพที่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ ต่างมีความหวังว่าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ลงโลงเป็นโลงตาย จะเป็นเหมือนพิธีตายแล้วเกิดใหม่ สิ่งดีๆซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล จะตามมาตามคำบอกเล่าของพ่อแม่ปู่ย่าบรรพบุรุษ ผู้ประกอบพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตาย เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุส่วนใหญ่มักนิยมมากในภาคเหนือ อย่างเช่นมีพิธีการสืบชะตาหลวงแบบล้านนา ในขณะที่อยู่ในโลงศพพระสงฆ์จะสวดนพเคราะห์เพื่อให้เป็นการเสริมชะตาเปรียบเสมือนตายแล้วเกิดใหม่เสริมมงคลชีวิตส่งผลให้ประสบความสำเร็จบังเกิดโชคลาภเสริมบุญวาสนาบารมี วัดแห่งนี้จะมีธูปสีดำและดอกบัวหนึ่งดอกให้พนมมืออธิษฐานแต่สิ่งดีๆเมื่อเสร็จพิธีแล้วให้นำดอกบัวไปลอยในแม่น้ำใหญ่เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีหลุดลอยหายไปตามความเชื่อ สำหรับในพื้นที่กรุงเทพที่วัดบางนาในก็มีพิธีกรรมลักษณะเดียวกันแม้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในขณะที่บางคนมองว่าไร้สาระพระสงฆ์จึงชี้ทางสว่างให้ว่าการนอนในโลงศพนั้นควรระลึกไว้เสมอว่าชีวิตสั้นนักไม่ควรประมาทมั่นทำความดี
การทำพิธีนอนลงคือความเมื่อให้เกิดความประมาท ให้มีสติอยู่ตลอดเวลาเวลาลงไปที่ว่าพิจารณาดูของตัวเองว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเป็นอะไรไปเราก็ต้องเข้าไปนอนเหมือนกัน เหมือนกับทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ในงาน ฌาปนกิจเรื่องต่างๆงานศพต่างๆทั่วๆไปก็เป็นแบบนั้น
ส่วนชาวบ้านที่ตั้งใจมาต่างก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายออกไป
ก็เหมือนแบบพอเราโดนทักมาเราก็กลัวใช่ไหมพี่แบบเราก็มีแบบความวิตกกังวลใช่ไหมแต่พอมานอนเราก็สบายใจขึ้นแบบมันก็ทำให้เราแบบหายวิตกกังวลไปก็สบายใจขึ้น
สิ่งเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำผิดพลาดมา ไม่ว่าจะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ พูดไปนะครับ อธิษฐานไปให้จบขาดสิ้นจากกันนะครับ ให้ถ้ามันป่วยหรือว่า เป็นอะไรก็ให้หายจากกันซึ่งกันและกันนะครับ ในการทำพิธีในครั้งนี้นะครับ
การนอนลงในโลงศพเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลขณะที่อยู่ในโลงศพนั้นสามารถระลึกถึงข้อผิดพลาดและคำนึงถึงความไม่ประมาทในชีวิตสื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงสัจธรรมตระหนักถึงคุณค่าการใช้ชีวิตหมั่นสร้างความดีทั้งยังต้องการสื่อให้รู้ถึงสัจธรรมความจริงว่าทุกคนย่อมหนีไม่พ้นความตายในที่สุด สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580